สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ DJI Phantom Thailand Rise ประจำวันศุกร์นะคะ พบกับพิมพ์พิมพ์ DJI Phantom Thailand สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง เรามาอยู่กับเรื่องการโอนถ่ายไฟล์ของตัวโดรนหรืออุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวโดรน อุปกรณ์กล้องของ DJI หรือว่าพวก Action Cam นะคะต่างๆ บางท่านบอกว่าอย่างตัวโดรนเนี่ยจะมีการ หลายท่านซื้อไปเป็นซิงเกิล หรือบางท่านซื้อไปแล้วไปทริปทริปหนึ่งเนี่ยแบตเตอรี่มีความสำคัญมาก บางครั้งการโอนไฟล์ออกสมมติเป็นตัวโดรน เราจะต้องมานั่งทำการเชื่อมต่อรีโมทคอนโทรลพร้อมกับอุปกรณ์ใช่ไหมคะ กว่าจะโอนไฟล์ออกได้ก็เสียแบตเตอรี่ไประยะหนึ่งค่ะ อย่างน้อยก็ประมาณ ห้า นาที สิบ นาที กว่าจะมานั่งเลือกรูปแล้วก็โอนถ่ายไฟล์เข้าสู่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้ หากไปโดยที่ไม่มีโน้ตบุ๊กหรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้พิมพ์ก็เลยมีตัวเลือกมาให้เพิ่มอีกนิดนึง อันนี้เป็นตัวที่พิมพ์แนะนำกับลูกค้าไปหลาย ๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เวลาพิมพ์ train ลูกค้าบางท่านจะถามว่ามีวิธีไหมคะสำหรับการโอนไฟล์ออกโดยที่ไม่ต้องเปิดลำหรือไม่ต้องเปิดรีโมทก็จะมีวิธีง่ายๆ โดยการซื้ออุปกรณ์เสริมค่ะ อุปกรณ์เสริมที่พิมพ์แนะนำก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เชื่อมต่อกับพวกโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์เชื่อมต่อกับ จริงๆแล้วเราดูตรงหัวเชื่อมต่อเป็นหลักค่ะ พวกนี้เขาจะมีหลายค่ายหลายยี่ห้อ ที่พิมพ์เคยใช้มาก็จะมีเป็นยี่ห้อแบรนด์ของพวก PhotoFast ค่ะ แล้วก็ Transcend แล้วก็อันนี้ ที คิว ไอ นะคะ ซึ่งตัวนี้พิมพ์ใช้ทั้งกับตัวคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็ใช้กับ iPad ได้ด้วย ส่วนตัวนี้พิมพ์นำมาใช้กับตัวโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ปกติใช้อยู่ก็ยังไม่พบปัญหาก็ใช้ได้ดีเหมือนเกิดเหมือนเดิม แต่ตัวแรกที่พิมพ์ใช้เป็น PhotoFast ค่ะ มันก็จะมีอายุการใช้งานเนาะ แล้วก็การเก็บรักษาด้วย เพราะฉะนั้นต้องเก็บรักษากัน เพื่อเป็นการไม่ให้เราเปลืองแบตเตอรี่ค่ะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ก็จะมีส่วนสำคัญ แล้วก็ช่วยทำให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นอย่างแรกเลย การโอนเร็ว สมมติไปหน้างานไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์ไปด้วยค่ะ ไม่ต้องพกอุปกรณ์อะไรให้เยอะแยะ บางท่านมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแล้วเสียบเข้าไปได้เลย ก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวพิมพ์จะมาลองใช้ให้ดูคร่าวๆนะคะว่ามีข้อดีอย่างไร ถ้าเกิดเป็นตัว iPhone อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆ iPhone ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ ของ Transcend จะดีอย่างว่าเขารองรับ Micro เอส ดี ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นของ PhotoFast จะต้องมีสล็อตใส่แล้วก็ปกติเราใช้ Micro เอส ดี เราก็ต้องเสียบสล็อตเข้าไปก่อน แล้วเราถึงจะไปเสียบได้ แต่ของ Transcend ค่ะ ไม่ต้องพกตัวสล็อตใส่หรือตัวแปลงก็ได้ เราก็สามารถเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ เวลาเราจะเสียบเข้าไปค่ะ เนื่องจากพิมพ์ใช้ตัวนี้ดูอยู่ เราก็แค่เสียบเข้าไปลักษณะนี้ เขาก็จะมี pop-up แจ้งเตือนมา อันนี้พิมพ์ไม่ได้ connect ให้นะคะ พิมพ์ connect ไว้อีกจอหนึ่ง เป็นตัวอย่างแล้วกัน เขาก็จะ connect แล้วเขาจะถามว่าเราต้องการใช้ Smart Reader หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาเรียก Smart Reader ตัวนี้ เราก็อนุญาตไป เขาจะเข้าสู่หน้าจอแอปพลิเคชันของเขา ถ้าเกิดเป็นของ Transcend ก็ต้องใช้แอปพลิเคชันของ Transcend นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้ อีกจอหนึ่งพิมพ์ต่อไว้แล้ว อันนี้จะขึ้นให้ดูได้ อันนี้สำหรับท่านที่ใช้ iPad ก็จะง่ายหน่อยค่ะ เวลาเราจะเชื่อมต่อ iPad บางรุ่นเขาก็จะเป็นลักษณะ Type C ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้แทน Smart Reader ตัวนี้แทน สำหรับตัวนี้อย่างนี้ไม่มีตัวไมโครค่ะ เราก็ต้องใส่สล็อตก่อน แล้วก็เอามาเสียบเข้าตัวอ่านเรียบร้อยละ อันนี้เดี๋ยวพิมพ์เปิดให้ดู เสียบเข้าตัว iPad ได้เลยค่ะ โชะสำหรับถ้าเกิดใครสนใจใช้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะสะดวกนิดหนึ่ง อันนี้หน้าจอของตัวที่เสียบเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้แอปพลิเคชันคู่กันก็คือแอปไฟล์ค่ะ ตัวนี้ เวลาเราเสียบไดรฟ์เข้าไปแล้ว หรือเสียบตัว Smart Reader เข้าไปแล้ว ไฟล์เขาจะไปอยู่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ อันนี้คือไฟล์ที่เรามีจาก Micro เอส ดี Card ก็จะเข้าสู่ตรงนี้ให้เราแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็จะสามารถดึงได้ทั้งไฟล์ที่เป็นวิดีโอ แล้วก็ไฟล์ที่เป็นภาพนั่นเอง ก็จะง่ายและก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเอง สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ก๊อปได้เลย นี่ แชร์ แบบนี้ก็ได้ Save Image เลยก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อ่า สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ สามารถปรับเลือกได้ อันนี้ไฟล์ตัวอย่างที่ถ่ายมาจริงๆนะ อันนี้ไฟล์จากโดรนค่ะ เป็นของ Enterprise เนี่ย สามารถเซฟได้เลย Save Image ได้เลย ก็จะสะดวกสบายกับเรายิ่งขึ้น ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเลือกรูปจากโดรนนั่นเองค่ะ อ่า โอเค โอเค จะงงนิดหนึ่ง นี่ค่ะ เสียบแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เลือก เลือกง่ายๆ แล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ลองหามาใช้ดู อันนี้พิมพ์ใช้มาหลายปีแล้ว อันนี้ยังอยู่นานมาก <laughs> ทนเพราะว่าส่วนใหญ่อะจริงๆเราไม่ค่อยได้เอาไปสมบุกสมบันมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใช้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอะก็มีอายุค่ะ บางรุ่นก็จะมีประกันของเขา ก็ซื้อแล้วดูประกันด้วยนิดนึง ประกันอย่างมากก็หนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีก็หาซื้อใหม่อีกทีนึงก็ค่อยว่ากัน พิมพ์เคยเคลมของตัว เอ่อ PhotoFast ไปอันหนึ่งค่ะ ก็ใช้ได้มาอีกเป็นปีอยู่นะคะ ลองใช้ดูแล้วจะติดใจด้วยความรวดเร็วของเขา แล้วก็การเลือกไฟล์ที่รวดเร็ว เราสามารถเปิดดูได้ทั้งแผงแบบนี้เลย แล้วก็ก๊อปก็ได้ค่ะ สามารถก๊อปแชร์ได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องมานั่งเลือกทีละรูป หรือว่ามานั่งดูแล้วได้ดูไฟล์ใหญ่ยิ่งขึ้นมากกว่าตอนที่ต่อโดรนด้วยนะคะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ขออนุญาตแนะนำกันขึ้นมา โอเค วันนี้ก็มาแบบสั้นๆค่ะ สำหรับการโอนถ่ายไฟล์แบบง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Smart Reader นะคะ พวกนี้หรือพวก Photo Fast หรืออะไรประมาณนี้แล้วแต่คนเรียกกัน อย่าลืมค่ะ ข้อแรกดูก่อนว่าโทรศัพท์ของเราใช้ไทป์อะไรในการโอนหรือชาร์จนะคะ อันนี้เป็นของ Lightning แบบนี้เป็นของ Type C สามารถหาซื้อได้แล้วก็ลอง search ดู ราคามีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันค่ะ แต่เท่าที่พิมพ์เคยใช้พิมพ์ก็ซื้อราคาที่มีมาตรฐานนิดนึง เพราะว่ามันจะมีประกันมาให้ด้วย เวลาเสียเวลาเคลมแล้วก็จะได้สบายใจค่ะ มันก็คุ้มนะ บอกได้เลยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็หวังว่า ไลฟ์ของพิมพ์จะเป็นประโยชน์ เพราะว่ามีลูกค้าถามตลอดเลยเวลาพิมพ์อยู่หน้าช็อปนะคะ หรือว่าเวลาไป train ก็หวังว่าลูกค้าที่ซื้อออนไลน์ไป หรือลูกค้าที่ติดตามไลฟ์ของเราจะได้ประโยชน์จากข้อมูลตรงนี้ไปค่ะ สำหรับตอนนี้ Phantom Thailand มีทั้งหมด หก สาขาด้วยกันนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ สาขาแรกของเรานะคะ High เค เอส แอล Tower ถนนศรีอยุธยาค่ะ นั่นเป็น DJI Service Center ค่ะ สาขาที่สองค่ะ Central World นะคะ อยู่ชั้นสี่ โซนริบแก้วค่ะ สาขาต่อมาค่ะ Central Plaza Westgate นะคะ สาขาที่สามแล้วเนาะ อยู่ชั้นสองค่ะ ตรงข้าม ดี แท็ก อาคารจอดรถอาคาร บี สีชมพูค่ะ สาขาที่สี่ค่ะ เมกะบางนาค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะ เดินใกล้ๆ เอส แอนด์ พี ค่ะ สาขาที่ห้าค่ะ ย้ายจาก Central Festival หาดใหญ่ไปอยู่ซอยประกันสังคมหาดใหญ่นะคะ ไปแวะเยี่ยม ไปแวะเวียนเยี่ยมชมกันได้ค่ะ และสาขาสุดท้ายเปิดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ซึ่งใหญ่กว่าทุกช็อปที่เราเคยมีมา นั่นคืออยู่ที่ขอนแก่นค่ะ เป็นโดรนเกษตร Phantom Thailand แล้วก็มีโดรน Customer ทั่วไป พวกโดรนถ่ายภาพขาย ตรงนั้นมีสถานที่ train บินเลยอยู่ด้านหลังนะคะ พร้อมให้บริการค่ะ น้องๆน่ารักมาก ยังไงอย่าลืมไปเยี่ยมชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในวันศุกร์หน้า เดี๋ยวศุกร์หน้าจะมีของรางวัลมาแจกหรือเปล่า กำลังขออยู่เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ หรือถ้าเกิดไม่มีอีกศุกร์หนึ่งมีแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ